สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมณภัทร ธีรดิษฐากุลครับ
ผมปิยลักษณ์รักประธานพรครับ
ในรายการ Likeburi มีดีให้กดไลค์
มีดีให้กดไลค์
ครับ
ประจำวันที่ 19 มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า คุณณภัทรไม่ยอมยกมือ
ผมตกใจ
ลืม <laughs> ลืมแน่ๆ
อ่ะครับ
อ่า
รายการของเรานั้นก็มีตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ฮะถ้าเกิดคุณผู้ชมนั้นมีข้อมูลดีๆหรือว่ามีกลุ่มอาสาอยากนำมาเผยแพร่ก็สามารถเข้าไปหน้า
ครับ อืม
Facebook เราได้ที่ดับเบิลยู
ครับ
ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช Likeburi แอล ไอ เค อี บี ยู อาร์ ไอ
อ่า คนไลค์กดมาแสนกว่าคนแล้ว
โอ้โหแสนกว่าคนเลยครับ
เออแต่มีข้อมูลเหมือนกันนะ บางคนก็บอกว่าอยากให้เอาคนนี้มาออก คนนู้นมาออกเดี๋ยวยังไงเราติดต่อ
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย คงได้เห็นกันในช่วงสอง
ครับ
กดไลค์ เออ
วันนี้เองรายการของเราก็มีข้อมูลหลายๆอย่างฮะที่น่าสนใจไม่ว่าจะเป็นการจับผิดแม่ค้าในเว็บไซต์พันทิปเขาบอกว่าโอ้โหแม่ค้าเดี๋ยวนี้ทำบอกว่าครีมเนี่ยทาตัวและขาวมากไปไปมาไปดูอ้าวภาพก็ตัดต่อใส่
ครับ
Photoshop แถมครีมก็ไม่มีอย.หลอกลวงทั้งนั้น
เออ เดี๋ยวนี้โลกออนไลน์อ่ะ
ครับ
ทำแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ด้านดีก็มี ด้านเสียมันก็มีเหมือนกัน ดูอย่างคุณณภัทรตัวขาวจั๊วใช้ครีมออนไลน์ป่ะเนี่ย ช้อปปิ้งออนไลน์ไม่แน่นะ
ไม่มีครับอยู่บ้านก็พอกดินสอทองพอกอะไรอย่างเงี้ย
จริงป่ะ โหสุดยอดเลยนะยังขาวได้ขนาดนี้นะฮะ
ใช่
โห หล่อนะเนี่ยคุณณภัทร
<laughs> ครับ โอ้
<laughs> เอาเข้าช่วงแรกเลยดีกว่าเดี๋ยวไปไกล
<laughs> ครับ ชาวบ้านกดไลค์ครับ
ครับ อ่ะไงแม่ค้าออนไลน์ใช่ไหมฮะเรื่องเป็นไงบ้างเล่าเลย
ครับ คือเรื่องราวเนี่ยก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเขาไปโพสต์ไว้ในเว็บไซต์พันทิปใช้ชื่อว่าจับผิดแม่ค้าสตรอเบอรี่ขั้นเทพ
ครับ อืม
ช้อปปิ้งผ่านเว็บระวังกันนิดนึงนะคะสาวๆอย่างนี้ฮะ
ไม่ได้ขายสตรอเบอรี่นะ
ไม่ใช่ขายสตรอเบอรี่ครับขายครีม
เออ ขายครีม
บอกว่าเป็นครีมที่โอ้โหดีมากทาตัวเนี่ยขาวทันทีคนนี้ก็สนใจฮะแล้วก็บอกว่ารุ่นน้องเนี่ยเขามีการโพสต์มาพูดคุยกันหลังไมค์บอกว่าเฮ้ยพี่ครีมเนี้ยรู้สึกว่าแม่ค้าเนี่ยจะหลอกหรือเปล่า
ครับ อืม คือหลอกยังไง
ก็เข้าไปดูในเว็บฮะก็บอกว่าโอ้โหครีมนี้มันดีจริงๆเขาแม่ค้าก็มีการโพสต์รูปตอนเด็กโอ้โหตัวอย่างดำเลยฮะโตขึ้นมาสาวสวยพริ้งเขาบอกว่าใช้ครีมนี้ต่อเนื่องทนนิดนึงก็เลยมีการเข้าไปพูดคุยกับแม่ค้าในหน้า
เออเออ ครับ
message เข้าไปหลังไมค์กันส่งข้อความกันก็ถามถึงว่าเนี่ยส่วนประกอบของครีมเนี่ยมันมีอะไรบ้างสนใจมีเลขอย.ไหมคุยไปคุยมาพอถามถึงเลขอย.แม่ค้าก็หายไปมันครึ่งชั่วโมง
อา เออ
สักพักหนึ่งส่งเลขอย.มา
เราไปตรวจสอบ ตรวจสอบแล้วเป็นไงบ้าง
ไปตรวจสอบฮะเอาเลขอย.ไปค้นในเว็บ
ครับ
ปรากฏว่าก็ไปเจอเหมือนกันแต่ว่าเป็นครีมอีกประเภทหนึ่งราคาก็ไม่ตรงกันแล้วฮะเป็นครีมที่มีคุณสมบัติคล้ายกันเลยเขาก็สงสัยบอกอ้าวแอบอ้างปะเนี่ยรูปของผลิตภัณฑ์เนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันแล้ว
อืม อ
แล้วเลขอย.เอามาจากไหน
ืม
ก็เลยมีการไปค้นหาอีก เข้าไปในหน้าแฟนเพจของทางครีมนี้ ก็ได้มีการโฆษณาสดิบดีว่าถ้าซื้อ หนึ่ง กระปุกราคาเท่านี้ สอง กระปุกจะได้โปรโมชั่นเท่านี้ สาม กระปุกได้โปรโมชั่นเท่านี้
ครับ
รับรองใช้แล้วขาว แต่ว่าสลากเนี่ยยังไม่มีนะ
ขาว ขาวเหมือนแม่ค้า ซึ่งแม่ค้าเนี่ยเขาก็บอกว่าตัวเขาเองเนี่ยเป็นคนไทย
อ่า
แน่นอนครับ อยู่เมืองไทยใช้ตลอดขายเรียวเล็ก
<laughs> ครับ
นะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยก็ไม่แพง แต่ที่เขาไปตรวจสอบมาจากอย.คือคุณสมบัติของตัวยาเนี่ยเหมือนกันเด๊ะเลยคุณภัทรคุณผู้ชมฮะแต่ปรากฏว่าราคาเนี่ยต่างกันเยอะมาก
ครับ
ก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน แต่ว่าทีนี้ก็ก็น่าเชื่อเพราะแม่ค้าเนี่ยก็สวยจริง before เนี่ยก็ดำปีเลย
ฮะ
พอ after ตัวขาวจั๊วแม่ค้าหน้าตาในรูปเนี่ยสวยด้วยเหมือนกันนะครับ
ครับ
ทีนี้เนี่ยปรากฏว่าได้มีการไปตรวจสอบที่เขาบอกว่าสงสัยเนี่ยเพราะว่าเคยไปเจอเว็บไซต์หนึ่งปรากฏว่าหน้าตาเนี่ยเหมือนผู้หญิงคนนี้เลย
นี่
นะฮะ
ก็คือรูปนี้เขาแอบอ้างว่านี่แหละค่ะคือแม่ค้า
เขาบอกว่าเป็นตัวเขาเอง เออ
เจ้าของครีม
แต่ว่าไปมานะครับตรวจสอบไปตรวจสอบมาคือไปเปิดหลายเว็บไซต์ดูเอ๊ะไปมีอันนึงเว็บไซต์ดูข้อความด้านบนนะฮะคุณผู้ชมฮะเป็นภาษาจีน
อ่า
เอ๊ะแม่ค้าคนนี้เป็นลูกครึ่งไทยจีนหรือเปล่า
ส่งออกหรือเปล่า ครีมขายดีไง
เออ
ส่งไปประเทศจีนหรือเปล่า
ด้านหลังนี่ก็ดูไม่ใช่เมืองไทยนะก็นึกไม่ออกนะฮะแต่ว่าสวยทีเดียวนะครับทีนี้เนี่ยก็มีหลายรูปรูปภาพก็คือขาเนี่ยก็ต้องเรียวเล็กด้วยแขนก็ขาวใสหน้าขาวเด้งบางรูปเนี่ยเป็นรูปที่ไม่แต่งหน้าเขาก็เขียนบอกว่าวันนี้เพิ่งตื่นนอนหน้าเหมือนศพเลยแต่ว่าคนที่เขาไปดูเนี่ยโหขนาดตื่นนอนหน้ายังใสจุ๊เลยแบบสุดยอดเด้งแบบมากนะครับทีนี้พอไปตรวจสอบกับเว็บไซต์จีนทุกภาพที่มีในนี้เนี่ยในเว็บไซต์จีนมีหมดคือรูปภาพเนี่ยรูปเดียวกันเลยว่าเผื่อเว็บไซต์จีนเนี่ยมีมากกว่าด้วยไปมาถึงบางอ้อมั่วนี่เอง
<chuckles> ครับ อ่า เด้งวะเนี่ยอย่างเงี้ย ครับ อ้าว แอบอ้างรูปภาพชัดๆ
เออ
แต่ว่ามีอยู่รูปหนึ่งฮะ เป็นรูปที่เป็นผู้หญิงเนี่ยที่เขาแอบอ้างว่าเป็นเจ้าของเว็บไซต์เนี่ยถือกระปุกครีมเหมือนเป็นครีมพอกหน้า
ครับ อืม
แต่ว่าผมคิดว่าโอ้โหรูปนี้นี่เด็ดมาก เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขามีการตัดต่อโลโก้ ขอเอาของครีมต่างประเทศเนี่ยออก
ครับ
แล้วก็เอาตาโลโก้ครีมของตัวเองเนี่ยติดเข้าไปแทนนี่ฮะ
เนี่ยฮะ
ภาพซ้ายคือของปลอมไปโผล่ในหน้าของ
เออ
Facebook ของคนที่แอบอ้างว่าเป็นแม่ค้าขายครีม อันขวาคือของจริง ในเว็บไซต์ของจีนเขาก็ได้มีการถือกระปุกเป็นครีมอันหนึ่งเป็นครีมพอกหน้า อันซ้ายก็ตัดต่อเสร็จสรรพเอาโลโก้ตัวเองใส่เขาบอกโอ้โห
ชัดเจนคราวนี้
Photoshop ขั้นเทพ
แน่นอน
<chuckles>
อันนี้ไม่ต้องไปตรวจสอบที่ไหนแล้วนะครับก็คือเอาผลิตภัณฑ์ของตัวเองเนี่ยไปทำ Photoshop แล้วคือรูปภาพทุกอย่างเนี่ยเหมือนกันเดะเปลี่ยนแค่ กระปุกยี่ห้อครีมเนี่ยที่เป็นอีกรูปแบบหนึ่ง คือไปดูแล้วก็ไม่ได้ อ๋อไม่ใช่สาวคนนี้เนี่ยทำท่าอีกท่าหนึ่งคือรูปเอียงหน้ารูปตาคือทุกอย่างเหมือนกันหมด เพราะฉะนั้นฟันธง Photoshop ช่วยได้ทุกอย่าง
ครับ
ทำให้สวยได้นะครับ รวมทั้งการขายสินค้าก็สามารถนำมาปรับใช้ได้เหมือนกัน หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เตือนนะครับคนในเว็บไซต์สำหรับช้อปปิ้งออนไลน์ก็บอกเลยบอกว่าระวังไว้นะคะเป็นเคสตัวอย่างนะครับ แล้วก็แน่นอนนะฮะในเว็บไซต์พันทิปเนี่ยก็มีการพูดถึงกันเยอะเหมือนกัน หลังจากนี้ไปก็ต้องระวังตัวกันหน่อยกับครีมที่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ
ครับ ใช่ฮะเขาบอกว่าเว็บไซต์เนี่ยเอาไปวางในรูปของ Google ฮะไปเทียบกันของเว็บไซต์
อืม
Google คือมันสามารถลากรูปนี้ไปไว้ใน Google ได้
ครับ
แล้วมันก็จะ search รูปภาพที่มีลักษณะคล้ายกันออกมา ปรากฏว่าก็มีการค้นเจอ คือเรื่องนี้รายการเราหยิบยกขึ้นมาเพราะว่าอยากให้เป็นอุทาหรณ์ว่าพวกแม่ค้าที่หัวใสทั้งหลายบอกว่าอยากจะแอบอ้างอยากจะหลอกเนี่ยเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีทางด้านของสื่อโซเชียลมีเดียเขาก้าวไกลแล้วฮะอยู่ดีจะมาหลอกใส่
ครับ เออ
Facebook หลอกว่าเอารูปคนนู้นมาตัดต่อคนนี้เป็นครีมของตัวเองเนี่ยมันไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้ทั้งพันทิปอะไรเขามีการตรวจสอบทั้งนั้น
อืม ตรวจสอบได้ หลอกได้ แต่หลอกได้แป๊บหนึ่ง คนก็สามารถที่จะไปเช็คข้อมูลได้ หลังจากนั้นเนี่ยผลิตภัณฑ์คุณขายได้ครั้งเดียว แล้วก็จบไป
ไปมาโดน ไปมาโดนตำรวจจับด้วยนะ
โดนตำรวจจับด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ